สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป2ทับ1วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาภาษาไทยในเรื่องสระแอนะคะเชิญรับชมได้แล้วค่ะสระแอะ สวัสดีค่ะน้องๆคนเก่งลองบอกทีสิคะว่าสระที่เห็นคือสระอะไรเก่งมากค่ะสระที่น้องๆเห็นอยู่นี้คือสระแอคนเก่งลองออกเสียงพร้อมกันนะคะสระแอสระแอมีวิธีการเขียนดังนี้ค่ะ แล้วมีใครรู้ค่ะว่าสระแอเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาวนะมาดูกันนะคะว่าสระแอเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาวและคำตอบก็คือสระแอเป็นสระเสียงสั้นคะ่ะเอ๊แล้วตำแหน่งของสระแอล่ะอยู่ตรงไหนนะ คนเก่งช่วยบอกทีและตำแหน่งของสระแออก็คือจะเขียนพยัญชนะไว้ตรงกลางสระค่ะเพื่อความเข้าใจเรามาดูตัวอย่างคำกันนะคะและคำว่าแคมีคอควายซึ่งเป็นพยัญชนะอยู่ตรงกลางแซคำว่าแซมีสอโซ่ซึ่งเป็นพยัญชนะอยู่ตรงกลาง คำว่าแกะมีกอไก่ซึ่งเป็นพยัญชนะอยู่ตรงกลางตำแหน่งของสระแอไม่ได้มีแค่รูปแบบเดียวนะคะคนเก่งลองคิดสิคะว่าถ้ามีตัวสะกดตำแหน่งของสระแอจะเป็นอย่างไรนึกออกกันไหมคะมาฟังเฉลยกันเลยนะคะตำแหน่งของสระแอเมื่อมีตัวสะกดก็คือรูปอ จะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้ไตะคูโดยเขียนไว้บนพยัญชนะต้นและเขียนตัวสะกดตามหลังเพื่อความเข้าใจเรามาดูตัวอย่างคำต่อไปนี้กันนะคะแข็งแกรนแผลบรู้จักกับคำศัพท์ของสระแอะกันไปแล้วเรามาดูความหมายกันนะคะแคะ คำว่าแคะหมายถึงการทำให้สิ่งที่ติดอยู่ข้างในหลุดออกมาแซะคาว่าแซะหมายถึงเอาเครื่องมือแทงเบาๆโดยรอบแล้วช้อนขึ้นให้หลุดล่อนจากที่เดิมแกะคําว่าแกะหมายถึงชื่อสัตว์รูปร่างคล้ายแพะแต่มีขนเป็นปุยหนาใช้ทำเครื่องนุ่งห่ม แข็งคำว่าแข็งหมายถึงไม่อ่อนไม่นิ่มแกรนคำว่าแกรนหมายถึงไม่เจริญเติบโตตามปกติแผลบคำว่าแผลบหมายถึงชั่วระยะเวลาเดียวเดียวอย่างฟ้าแลบเช่นเขาแลบลิ้นแผลบๆหมายถึงเขาแลบลิ้นเข้าออกด้วยความว่องไว รวดเร็วรู้จักสระแอกันแล้วน้องๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสำหรับการบ้านวันนี้นะคะให้นักเรียนทําแบบฝึกหัดในหน้าที่73และ74ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ